สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน ผมพาท่านมาดูฝรั่งขี้นกไส้แดงนะครับ เมื่อก่อนสมัยผมเป็นเด็กนะครับ จะมีอยู่ปลายไร่ปลายนานะครับ จะลูกไม่ค่อยโตนะครับ แต่ข้างในจะเป็นสีแดงหวานหอม กรอบอร่อย ผมเคยทานอยู่ ผมก็เลยเอามาปลูกไว้นะครับ ออกลูกแล้วครับท่านผู้ชมดูครับตัวนี้ฮะออกลูกใหญ่นะครับ เดี๋ยวถ้าลูกแก่อะไร ผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดู ผมปลูกไว้ประมาณ4ต้น5ต้นนะครับนี่ครับ ฝรั่งไส้แดงหรือฝรั่งขี้นกนะครับไปดูต้นที่2กันก็ได้ครับท่านผู้ชมนี่ครับต้นที่2ต้นตรงสวยดีครับนี่ครับฝรั่งขี้นกหรือฝรั่งไส้แดง ออกลูกแต่ยังไม่รู้ลูกโตขนาดไหนนะครับ น่าจะไม่ค่อยโตนะครับ เพราะฝรั่งขี้นกลูกเล็กนะครับเจริญเติบโตดีครับ ผมใช้น้ำส้มควันไม้แล้วก็ใช้น้ำยาไล่แมลงที่ผมทำฉีดพ่นป้องกันแมลงครับดูครับต้นใหญ่สวยอยู่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาดูต้นหนึ่งครับท่านผู้ชมออกลูกเยอะนะครับต้นโน้นไปดูกันครับนี่ครับนี่ต้นนะครับตอนนี้ลูกออกเยอะมากเลยครับฝรั่งขี้นกแต่ลูกยังไม่โตนะครับ ลูกเล็กๆๆนะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูนะครับนั่นก็ลูกครับนี่ลูกหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่ครับลูกนะครับฝรั่งลูกฝรั่งนะครับต้นเล็กนะครับปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ครับเดี๋ยวผมว่าจะใส่ปุ๋ยอยู่เอาขี้ควายใส่แล้วก็รดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนี่ฮะฝรั่งขี้นกไส้แดงวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับนี่ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ